ถึงเวลาเปลี่ยนภาพลักษณ์เดิมๆ ที่คุณเคยรู้จักของธุรกิจเครือข่าย กับบริษัท พร้อมมิตรโกลบอลจำกัด เราขอสร้างมิติใหม่ของการทำธุรกิจเครือข่าย ในยุค New Normal เติมเต็มความหวัง เนรมิตความสุข ให้ทุกชีวิตอยู่ดีกินดี มีเงินทองจับจ่ายใช้สอย พร้อมสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืน ในรูปแบบของ Passive Income อีกทั้งยังสามารถโอนถ่ายเป็นมรดกตกทอดแก่ลูกหลานได้ ด้วยแนวคิดการทำธุรกิจแบบ Win-Win ผ่านเทคโนโลยีที่ทันสมัยของระบบออนไลน์ บริษัทพร้อมมิตรโกลบอลจำกัด ดำเนินธุรกิจขายตรงในรูปแบบการตลาดเครือข่าย Network Marketing ให้ผลตอบแทน Binary บวก Uni Level ผู้สนใจเพียงสมัครสมาชิกออนไลน์ แล้วเริ่มต้นทำธุรกิจได้ทันที มีเว็บไซต์สำหรับบริหารธุรกิจ ทำให้สมาชิกสามารถจัดการชีวิตและการทำงานได้อย่างสมดุล Work Anywhere Free Time โดยรายได้ของสมาชิกเกิดจากการร่วมแชร์เว็บไซต์ธุรกิจที่มาพร้อมกับสินค้าคุณภาพ และส่วนลดในการซื้อสินค้า บริษัทพร้อมมิตรโกลบอลจำกัด มีแนวคิดที่มองเห็นทุกคนเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจ พร้อมจะร่วมสนับสนุนและเติบโตไปพร้อมกัน จุดเด่นหลักของเราคือ สินค้าทุกผลิตภัณฑ์มีคุณภาพสูง เกรดพรีเมียม ใช้นวัตกรรมที่ดีในการผลิต ดีต่อสุขภาพ ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง ปลอดจากโรคภัยต่างๆ เพราะเราเข้าใจทุกมิติของธุรกิจเครือข่ายอย่างถ่องแท้ พร้อมนำพาองค์กรสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นอิสรภาพ ความหวัง และรางวัล เพราะเราต้องการสร้างมิติใหม่ของธุรกิจเครือข่าย โดยการเปลี่ยนแปลงทุกชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น เพราะเราเข้าใจความต้องการของทุกคนที่ก้าวเข้ามาในธุรกิจนี้ ว่าต้องการอะไร ปรารถนาสิ่งใด เราสามารถทำให้ความหวังนั้นเป็นจริงได้ และเรามีธรรมาภิบาล มีแนวความคิดที่ดี พร้อมสนับสนุน ผลักดันให้ทุกคนประสบความสำเร็จอย่างเต็มความสามารถ เต็มกำลัง พร้อมมิตร พร้อมแล้ว ที่อยากเชิญทุกคนมาร่วมเป็นครอบครัววิถีใหม่ในธุรกิจเครือข่าย ด้วยสุดยอดนวัตกรรมสินค้าเกรดพรีเมียม ด้านสุขภาพและความงาม มาเปลี่ยนสมาร์ทโฟนให้เป็นรายได้ เปลี่ยนชีวิตใหม่ทั้งเรื่องสุขภาพ ครอบครัว การทำงาน และความเป็นอยู่ที่ดี เพื่อสอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน ขอเชิญทุกคนเข้าสู่ครอบครัวของเรา ครอบครัวพร้อมมิตรโกลบอล สุขภาพดี มีรายได้มั่นคง และมีครอบครัวที่อบอุ่นตลอดไป